สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนของครูเฟิร์นนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเฟิร์นในรายวิชาดนตรีอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ หลักการขับร้อง เรื่องหลักและวิธีการขับร้องเพลงไทยค่ะ เนื้อหาในวันนี้ หนึ่ง หลักและวิธีการขับร้องเพลงไทย สอง การปฏิบัติตนขณะขับร้องเพลง หลักและวิธีการขับร้องเพลงไทย การขับร้องเพลงคือการเปล่งเสียงร้องออกมาเป็นถ้อยคำ ให้สอดคล้องไปกับทำนอง จังหวะ และเนื้อร้องของบทเพลง การขับร้องเพลงไทยให้ไพเราะน่าฟัง ผู้ขับร้องจะต้องฝึกฝนในด้านการร้อง บุคลิกท่าทางต่างๆ ซึ่งมีองค์ประกอบหลายๆประการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาเนื้อร้อง ทำนอง ความหมายของเพลงให้เข้าใจ สอง ออกเสียงตัว รอ ลอ วอ และคำควบกล้ำให้ถูกต้องชัดเจน สาม รักษาระดับเสียงให้คงที่และขับร้องให้เข้ากับเสียงดนตรี สี่ ขับร้องให้ถูกต้องตามวรรคตอนของเพลง ห้า เอื้อนเสียงให้ถูกต้องตามจังหวะของเพลงได้สม่ำเสมอเสียงไม่ตก และ หก แสดงอารมณ์ตามเพลง ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์คล้อยตาม เช่น การใช้น้ำเสียง ใบหน้า ท่าทางต่างๆ การปฏิบัติตนขณะขับร้องเพลง หนึ่ง ท่านั่ง ผู้ขับร้องควรนั่งพับเพียบหลังตรง ด้วยกิริยามารยาทที่สำรวม ไม่ขยับตัวไปมาขณะขับร้อง ควรหันหน้าไปทางผู้ชม และพยายามสบตากับผู้ชมบ้าง สอง ท่ายืน ผู้ขับร้องควรยืนหลังตรง แยกเท้าออกจากกันเล็กน้อย เคลื่อนไหวมือและเท้าอย่างสำรวม ตัวอย่างการขับร้องเพลงไทย
ยามเมื่อลมพัด วน คมก็อวน แต่กลิ่น อายมนทาง ทอง ไม้เอ่ย ไม้สุด สูง เอ่ยอย่าสู้ปอง เอ่ย พาย เอ่ยอายบ่ ได้ ต้อง เออ เออ แต่ ยินอายน้ำดวงเอ่ย เอ่ยโอ เจ้าดวง เจ้า ดวง ดอก โกมล ทอง ผิว พึ่งผุด พ้น คุ้ม ในสวน ดุสิ ตา แก่งแค่ อยู่แต่ นภาฟุ้งคุม มาราชื่นชีวาเรียมเอ่ยโอ้ อกคิดถึง คิดถึง คะนึงนอนวัน นอนให้ ไฟ ฝัน เห็น จันทร์แจ่มฟ้า โอ้ อกคิดถึง คะนึงนอนวัน นอนให้ ไฟ ฝัน เห็น จันทร์ แจ่มฟ้า ทรง กลด สวยสด โส แสงทองส่องลา สุดปัญญาเรียมเอ่ย ทรงกรด สวยสด โสภา แสงทองส่องลา สุดปัญญา เรียม เอ่ย
งานวันนี้ ให้นักเรียนทำแผนภาพความคิดเกี่ยวกับหลักและวิธีการขับร้องเพลงไทยเดิมให้ถูกต้อง พร้อมทั้งตกแต่งใบงานให้สวยงามค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ